สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้ก็ เปลี่ยนจาก หนุ่มไร่อ้อยมาเป็นหนุ่มไร่ยางหนึ่งวันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ภาคใต้นะครับ
อันนี้พามาดูวิธีวัดความยาวท่อนไม้นะครับ
จังหวัดตรังนะครับอันนี้มา
ถ้าไม้ต้นใหญ่เขาจะวัดอยู่ที่2
ดูกลุ่มคนตัดไม้ยางดูนะครับ
เมตรครับ ถ้าไม้ขนาดหน้า
ก็ งานตัดไม้ยางนี่
7เขาจะวัดอยู่ที่ 1เมตร 33นะครับ
ก็น่าสนใจนะครับรายได้ดีมากนะครับแล้วก็งานมีทำทั้งปีนะครับ
ยิ่งตัดได้ยาวก็ราคายิ่งดีนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการวัดความยาวท่อนไม้นะครับเพื่อตัดเป็นท่อนนะครับ
อันนี้ก็รถแทรกเตอร์
ซึ่ง ไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าไม้เกรดหรือไม้บ้องนะครับ ภาษาของ ทางภาคใต้เขาเรียกนะครับ อันนี้ก็คือตัดที่ความยาว1เมตร30ถึง1เมตร33เซนนะครับ ก็จะขายได้ที่ราคา กิโลกรัมละ 1.95 บาท หรือว่าประมาณ 1,950 บาทต่อตันนะครับ เนาะ ถ้าส่วนไม้เกรดที่มันมีความยาวเกิน 2 เมตรนะครับ ก็จะขายได้ประมาณตันละ 2,800 นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องดู เนื้อไม้ด้วยนะครับ ว่าเนื้อไม้มันลายไหมนะครับ ถ้าลายก็ขายเป็นไม้เกรดไม่ได้นะครับ ต้องขายเป็นไม้ฟืนนะครับ ส่วนไม้รวมนะครับ ไม้รวมก็อยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทต่อกิโลนะครับ ก็คือเอาไม้เกรดปนกันไปเลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นไม้ฟืนนะครับ ไม้ฟืนก็คือส่วนที่เป็นกิ่งเป็นก้านและเป็นยอดนะครับ ส่วนที่มีขนาดความโตของต้นไม้น้อยกว่า 4 นิ้วนะครับ เราจะเรียกว่าไม้ฟืนนะครับ ทีนี้ถามว่าไม้ยางพารานะครับนำไปทำอะไรได้นะครับ ก็ทางภาคใต้เนี่ยมี โรงงานแปรรูปไม้ยางจำนวนเยอะนะครับ เช่น ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับทำไม้อัดนะครับ แล้วก็ แปรรูป เป็นไม้แผ่นส่งออกนอกนะครับทำพวก โรงไฟฟ้าต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม้สับย่อยนะครับ ที่เอาไปทำพวกเชื้อเพลิงนะครับ พวกโรงงานทำถุงมือนะครับทำไฟฟ้าชีวมวลต่างๆนะครับ ก็ ต้นยางที่ภาคใต้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นงานจะมีทั้งปีนะครับ ทีนี้ลักษณะของการหาไม้ยางก็จะมีนายหน้านะครับ นายหน้าเขาจะ ออกสำรวจหาไม้ยางแล้วก็ตกลงกับเจ้าของแปลงล่วงหน้าไว้ก่อนว่าแปลงไหนขายราคาเท่าไหร่นะครับ1ไร่มีกี่ต้นนะครับ ขนาดต้นเท่าไหร่นะครับ เวลาประเมินเขาจะประเมินเฉพาะลำต้นนะครับ ส่วนที่เป็นกิ่งเป็นก้านขึ้นมาเขาจะไม่ประเมินนะครับ เขาจะประเมินเสร็จปั๊บเขาก็จะติดต่อหาคนรับซื้อนะครับ มาตกลงราคากันนะครับ ตามขนาดเนื้อไม้นะครับ อันนี้ไม้แปลงนี้ก็ผู้รับเหมาแจ้งว่าซื้อมา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 9 ไร่นะครับ 9 ไร่ซื้อมาอยู่ที่ ไร่ละประมาณเกือบ 30,000 นะครับ เนาะ ครับทีนี้วิธีคำนวณง่ายๆว่าซื้อมาแล้วขาดทุนไหมนะครับ ก็ถ้าซื้อ 300,000 ก็ต้องขายได้ประมาณ 600,000 นะครับ ถ้าหักกำไรแล้วก็จะหักต้นทุนหักกำไรก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก 150,000 นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ขาดทุนนะครับ ก็ได้กำไรทุกแปลงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นลูกค้า รถแทรกเตอร์คูโบต้า M95 นะครับ ปัญหาของการตัดไม้ยางนะครับ ก็คือพื้นที่มันเป็นภูเขานะครับ ฝนเยอะนะครับ มันก็จะตัดยากนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้แทรกเตอร์เนี่ยลากออกมานะครับ ทีนี้ในกลุ่มของผู้ปลูกไม้ยางเนี่ยก็จะนิยมใช้แทรกเตอร์ 95 แรงนะครับ ซึ่งแทรกเตอร์ทางใต้นี่ก็จะติดโครงเหล็กนะครับ ไป จะมีคนตัดรอข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาแทรกเตอร์ไปลากขึ้นมานะครับ แล้วแต่นะครับว่าลากครั้งละ1ต้นหรือ2ต้นนะครับ ลากขึ้นมาที่จุด ที่ทีมงานรอตัดอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งคือ พื้นที่ปลูกไม้ยางทางภาคใต้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทำให้ ทางเนี่ยค่อนข้างยาก เวลาเข้ามาเอาค่อนข้างยาก ก็ผู้รับเหมาเนี่ยต้องหาดินเนาะมาถม ถนนทำแปลงเข้ามาเอาไม้ยางเองนะครับ อันนี้ทีมงานนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 6-7 คนก็ตัดได้วันละ 7-8 เที่ยวรถบรรทุกคันนี้นะครับ ซึ่งก็บรรทุกไม้ยางได้ครั้งละ 10 ตันนะครับ ครั้งละ 10 ตัน รายได้ต่อวันก็อยู่ประมาณ 100,000 บาทนะครับ ถ้าหักค่าใช้จ่ายผมว่าน่า จะเหลือเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าไม้เนี่ยก็ต้องซื้อนะครับ ซื้อล่วงหน้าไปเรื่อยๆทำมัดจำสัญญาไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เราไปวางมัดจำสัญญาทำสัญญาไว้นะครับ มันจะมีอายุ 6 เดือน ถ้าภายใน 6 เดือนเราไม่ตัดนะครับ เขาจะยึดเงินมัดจำทันทีนะครับ นี่นะครับ อันนี้ให้ดูรถแทรกเตอร์นะครับ ก็จะถูกดัดแปลงนะครับ ทีนี้การตัด นะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ ตัดแบบไม่รื้อตอ ตัดแบบรื้อตอนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าตกลงกับเจ้าของแปลงไว้ว่าตัดแล้วก็ให้ รื้อตอขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ตอเองเนี่ย ตอของต้นยางก็ขายได้นะครับ ตันละประมาณ 160 ถึง 250 บาทนะครับ ซึ่งชาวไร่ก็บอกว่ามันก็พอได้ค่าน้ำมันคืนนะครับ มันดีกว่าเผาทิ้งนะครับ เพราะว่าเผาบางครั้งมันก็ต้องรอให้แห้ง นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากลูกค้านะครับ ทีนี้ถามว่าตอเอาไปทำอะไรนะครับ ตอเนี่ยโรงงานขนาดใหญ่เขาจะมีเครื่องสับย่อยขนาดใหญ่อยู่นะครับ ตอเขาก็เอาไปสับย่อยอีกนะครับ ซึ่ง มันก็มีประโยชน์ มันก็ทำประโยชน์ทำเงินได้นะครับ ทุกอันนะครับ ซึ่ง ต้นยางพาราก็จะขายไม่ได้ก็เนี่ยครับ ส่วนใบสีเขียวๆกับกิ่งก้านเล็กๆนี้นะครับ เขาจะตัดทิ้งนะครับ แล้วก็กวาดรวมกองในแปลงนะครับ แล้วก็หาวิธีทำลายนะครับอันนี้คนทำไม้นะครับ นี่นะครับ คนทำไม้ส่วนใหญ่ทุกคนนะครับ ก็จะมีรถ แมคโครเป็นของตัวเอง รถบรรทุกเป็นของตัวเอง แล้วก็มีรถไถนะครับ อย่างลูกค้ารายนี้ก็มีรถไถ2คันนะครับ รถบรรทุก3คันนะครับ แต่ว่าแกก็บอกว่าการทำไม้ยางอุปสรรคก็คือเรื่องแรงงานนะครับ แรงงานหายากเนาะ แกก็ขายออกรถไถไป1คันนะครับ รถบรรทุก1คันก็เหลืออยู่ชุดเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตัดได้ประมาณวันละ80ตันนะครับ 7-80 ตันเนาะนะครับ ไม้นะครับจะราคาดีช่วงหน้าฝน เพราะว่ามันตัดยากนะครับ ช่วงเดือน 10 11 12 ครับ พอหลังจากหมดหน้าฝนแล้วเข้าสู่หน้าแล้งเนี่ย คนตัดไม้มันจะเยอะนะครับ ไม้มันจะราคาตกช่วงนี้นะครับ ไม้มันจะเยอะเพราะว่าตัดได้ง่ายขนได้ไวนะครับ ถ้าคนทำไม้จริงๆเขาจะนิยมตัดหน้าฝนกันนะครับ นี่นะครับเขาเอาแทรกเตอร์ลากขึ้นมา แล้วก็ ดันต้นไม้ที่เอาขึ้นมาเนี่ยไปตรงจุดที่ทีมงานตัดนะครับ พอดันไปถึงเสร็จปั๊บนะครับ ก็จะมีทีมงาน1คนนะครับ เดินวัดขนาดความยาวของท่อนไม้นะครับ แล้วก็มีคนเลื่อย2คนนะครับ เลื่อยเสร็จปั๊บนะครับ ก็เอารถแมคโครมาคีบขึ้นรถนะครับ โดย เขาจะแยกเป็นไม้บ้องไม้เกรดนะครับ เป็นไม้ท่อนขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 4 นิ้วขึ้นไปนะครับ เขาจะเรียกว่าไม้เกรดนะครับ อันนี้จะขายได้ราคาแพงนะครับ นะครับ จะขายได้ราคาแพงอันนี้นะครับ พอหลังจากนั้นพอเอาขนไม้ท่อนใหญ่ไปขายหมดแล้วก็จะเป็นขนไม้ท่อนเล็กที่เขาเรียกว่าไม้ฟืนนะครับ ไม้ท่อนใหญ่เองนะครับ ก็จะถูกส่งเข้าไปยัง โรงเลื่อยต่างๆนะครับ ส่วนไม้ฟืนก็จะถูกส่งเข้าไปยังโรงสับย่อยไม้นะครับ อันนี้ก็ มีโอกาสได้ลงมาสำรวจการทำงานของ เกษตรกรพี่น้องชาวภาคใต้นะครับ ซึ่งจากการสอบถามก็บอกว่างานมีทั้งปีนะครับ แล้วแต่ใครจะทำไหวไม่ไหวนะครับ จากการสอบถามก็บอกว่าที่แปลงที่กำลังตัดอยู่นี้ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณสัก วันหนึ่งได้ประมาณ1ไร่ถึง1ไร่ครึ่งนะครับ แล้วก็ซื้อแปลงไว้อีก5แปลงนะครับ ซื้อล่วงหน้าเอาไว้เนาะก็ตอนนี้กังวลเรื่องว่าจะตัดทันหรือไม่ทันนะครับ แปลงมีให้ตัดตลอดนะครับ ขอให้มีเงินซื้อนะครับ โรงงานทางภาคใต้ก็เยอะนะครับ ทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของยางพาราคือตอนนี้ยางพาราราคามันตกนะครับ ส่วนปาล์มน้ำมันนั้นกิโลละ10กว่าบาทนะครับ ทีนี้แปลงที่ตัดออกเนี่ย ที่เห็นรื้อๆกันนะครับ เจ้าของแปลงเขาจะลงทุนปลูกปาล์มน้ำมันกันต่อนะครับ ซึ่งอนาคตก็ต้องมาดูว่าราคาจะเป็นยังไงยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม